คุณผู้ชมครับโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐกำลังจะเข้าสู่สังเวียนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงปลายปีนี้นะครับนอกเหนือจากภาพของการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเพื่อช่วงชิงคะแนนจากประชาชน ภาพการเข้าออกศาลก็เป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยครั้งในช่วงนี้เช่นเดียวกันครับล่าสุดมีคำเตือนจากศาลว่าเขาอาจจะถูกจำคุกเพราะว่าไปฝ่าฝืนคำสั่งของศาลคุณธรณินทร์การเคลื่อนไหวของศาลแบบนี้มันก็ส่งแรงกระเพื่อมต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีไม่น้อยทีเดียวนะครับ
แน่นอนครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับถ้าหากทรัมป์ถูกจำคุกก็กระทบกับการเลือกตั้งปลายปีนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับการเลือกตั้งสหรัฐในช่วงปลายปีนี้นะครับมี ความสูสีคู่คี่กันเหลือเกินครับเพราะว่าคะแนนนิยมของทั้งโจไบเดนและก็โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็พยายามจะผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับนับถอยหลังจากวันนี้นะครับถึงวันเลือกตั้งอีก181 วันเท่านั้นครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเมื่อโดนัลด์ทรัมป์มีคดีความหลายคดีที่เผชิญอยู่นะครับล่าสุดครับ ศาลได้เตือนโดนัลด์ทรัมป์ว่าอาจถูกจำคุกได้นะครับเพราะว่า มีการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะครับ ฮวนเมอร์ชานผู้พิพากษาศาลในนิวยอร์กนะครับสั่งปรับโดนัลด์ทรัมป์ 1,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 36,000 บาทฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะครับจากการกระทำที่ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามเปิดเผยข้อมูลการพิจารณาคดีนะครับเมื่อสั่งปรับแล้ว ยังมีพฤติการที่ละเมิดอำนาจศาลอยู่นะครับทำให้ผู้พิพากษาจึงกล่าวว่าการเตือนว่าอาจถูกสั่งจำคุกก็เป็นทางเลือกสุดท้ายครับเพราะพฤติกรรมของทรัมป์นั้นก็มีการกระทบต่อการพิจารณาคดีอย่างมากเลยนะครับแน่นอนครับว่าถ้าถูกจำคุกจะกระทบกับการเลือกตั้งปลายปีนี้แน่นอนที่ทรัมป์เป็นตัวแทนของริพับลิกันนะครับพยายามจะช่วงชิงเก้าอี้ในทำเนียบขาวคืนจากโจไบเดนนี่เป็นการพิจารณาในคดีปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจที่ศาลในนิวยอร์กนะครับนี่คือหนึ่งในคดีที่เกิดขึ้น ที่ทรัมป์เผชิญอยู่นะครับมี4คดีอาญาที่ทรัมป์กำลังเจออยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการบุกโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐเก็บเอกสารโดยมิชอบการแทรกแซงการเลือกตั้งในรัฐจอร์เจียแล้วก็การปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจนะครับถ้าย้อนไปดูในวันที่ 6 มกราคม 2021 ครับมีผู้สนับสนุนทรัมป์บุกอาคารรัฐสภาสหรัฐระหว่างการรับรองโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีนะครับครั้งนั้นก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้คนทั้งในสหรัฐและทั่วโลกเลยนะครับเหตุการณ์นั้นครับนำมาสู่การแจ้งข้อหากับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่ พยายาม จะหาประโยชน์จากเหตุดังกล่าวนะครับถูกฟ้องโดยรัฐบาลกลางและปฏิเสธคำแนะนำของที่ปรึกษาว่าควรบอกให้ผู้ก่อจราจรออกจากพื้นที่ล่าสุดก็มีความพยายามชะลอการพิจารณาคดีจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและคาดการณ์ว่าทรัมป์ จะใช้อำนาจการเป็นประธานาธิบดีเพื่อยุติคดีนี้หากชนะเลือกตั้งปลายปีครับ 8 สิงหาคม 2022 ครับเจ้าหน้าที่ FBI บุกเข้าไปค้นบ้านพักมาอาลาโกในรัฐฟลอริดานะครับ ไปพบกับเอกสารลับที่เขานำออกมาจากทำเนียบขาวครับเป็นข้อมูลลับที่ เกิดขึ้นในระหว่างการเป็นประธานาธิบดีนะครับทำให้ทรัมป์ถูกแจ้งข้อหา การเก็บข้อมูลลับโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงด้วยนะครับว่าข้อมูลนี้มันไม่เป็นความลับอีกต่อไปคดีนี้วันที่ 20 พฤษภาคมนี้ครับจะถึงวันตัดสินคดีดังกล่าวนะครับส่วนอีกคดีหนึ่งที่รัฐจอร์เจียครับทรัมป์และพวกอีก18 คนถูกแจ้งข้อหาพยายามจะแทรกแซงการเลือกตั้งพลิกการเลือกตั้งในรัฐจอร์เจียในเลือกตั้งครั้งก่อนนะครับคดีนี้ยังไม่มีกำหนดพิจารณาคดีและคดีที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นิวยอร์กครับการปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจนะครับที่พยายามจะ ทำช่วงก่อนเลือกตั้งปี 2016 นะครับ ไมเคิล โคเฮนนะครับเป็นอดีตทนายความส่วนตัวของโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ จ่ายเงิน 1,030,000 ดอลลาร์ให้สตอร์มี่ แดเนียลส์นะครับดาราหนังผู้ใหญ่เพื่อ ให้ปกปิดเรื่องที่เคยมีความสัมพันธ์กับทรัมป์เมื่อปี 2016 ครับโดยอัยการในแมนฮัตตันนะครับกล่าวหาทรัมป์ว่าพยายามปกปิดการกระทำที่ละเมิดกฎหมายเลือกตั้งระหว่างการพิจารณาคดีทรัมป์ก็ออกมาเคลื่อนไหวตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียหรือว่าการให้สัมภาษณ์เป็นเหตุให้เขาถูกศาลสั่งปรับหลายครั้งแล้วครับและเตือนว่าจะถูกจำคุกในครั้งล่าสุด จากคดีอาญา 4 คดีรวมข้อหาทุกอย่างแล้วนะครับทรัมป์มีทั้งหมด 91 กระทงด้วยกันนะครับซึ่งทุกๆคดีทรัมป์ออกมาอ้างเลยตลอดเลยครับว่า มีความพยายามจะขัดขวางเขาในการเลือกตั้งเป็นการความพยายามทางการเมืองนะครับก็น่าสนใจว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับคุณพงศธรครับนอกจากคะแนนนิยมที่สูสีกันแล้วนะครับก็ต้องลุ้นคดีความอาญาทั้ง4ของทรัมป์ว่าจะออกในหน้าไหนนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือทรัมป์พยายามนำเอาคดีความเหล่านี้มาเป็นกลยุทธ์ในการเรียกคะแนนนิยมจากกลุ่มผู้สนับสนุนด้วยนะครับ แต่ก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันบางส่วนมองว่าอย่างคดีจ่ายเงินปิดปากเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะตัดสินใจไม่เลือกทรัมป์ก็ได้นะครับ ขอบคุณคุณธรณินทร์ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ